อยู่บ้านในแม่นี่ผม
มา
ตำบักหุ่งพร้อมแล้ว เอ้ยเหลือป่าเผา
บ่อยากหยังดอกมื้อนี่
ปา ดโอ้ยสวัสดีค่ะอามาเดี่ยวเมื่อนี้มีบัก
เออไม่เดียว ไดเอท
เป็นในรสชาติ
ทุเรียน
อร่อยอยู่เด้พ่อ
เป็นจังไดค่ะฝีมือออเดียวปอกบักทุเรียนมื้อนี้ผู้จัดการลงมือ
ครับ
อร่อยมาก
เองเลยอร่อยมาก
นิ้วเลียวบ่เบิ่งดูจ้ะ
นิ้วให้ให้นิ้วยังเด้อ
มันเปลือกหนาเกินไป
ว้าว อันเนี้ยน่ากิน
เพื่อน อันนี้
เอาเอา
เว้าแล้วก็ต้อง
อันอันนี้คือเช้าเที่ยงเย็นไม่กิน
ขอบคุณพระนี่ก็ขอบคุณกันนะเนาะขอบว่าขอบคุณบ่
แต่ว่า บักทุเรียนสองลูก
อืม
หนูบ่มัก
อืม ขอบคุณเนาะหลวงหลวงหลวงพ่อเสียเนาะวัดป่าแสงธรรมครับ
อยู่อาบน้ำ
เราเอามาให้เมื่อนั้นมาฝากซ้ออืม
มาเปลี่ยนสัญญาพร้อม
ครับ เป็นยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมกราหกแปด
มกราหกแปดครับพี่น้องทั้งโคราช
อากาศดีเลยครับพอดีเลยครับ
แม่มึงเกินสุกแล้วตีนี่น้อยนี่
พอกันได้อยู่นั่นครับ
สุกแล้ว
เอาทุเรียนมาฝาก
ปาดพอค่ะทุเรียนเก่าเด้นี่
เว้ยมันธรรมดาเลยเนาะ
ขอบ ปอกปอกหูฮอดว่าบักทุเรียนสุกบ่สุก
มาก มากไม่ความสามารถอู้อู้
อร่อยมากเลย
ถ้าไม่สุกมันจะปึ๊ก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 
มือแรงพอกันอยู่บ้านธาตุน้อยเด้อครับพี่น้องครับบ้านธาตุน้อย
อันนี้สุกเท่ากัน
กินได้นะ
ทำไมถึงรู้ว่ามันเท่ากัน เพราะว่ามันมาวันเดียวกัน
อำเภอเขืองในครับ
มันจะตกนะ
เพิ่นเออ
แม่บอกทุเรียนงามอีหลีอะ
ปาด ถุงมือก็บ่ใส่แหม
เนาะแม่เนาะเพราะว่าเขาสวยทุกทุกทุกอันเลยอ่ะ
บรรยากาศยามแลงบ้านอีหล่าจ้ะ
ตอนนี้ทางไม่หน่อยนะครับรอเขาก็สิเดินทางกันแล้ว
พ่อฮักแม่ฮักมื้อนี้
บ่าวโทนคนเครื่องแบก
ลางานต่อบ่จ้าลางานต่ออีกมื้อหนึ่งป๊าดเจอลูกสาวอ่อนวอนบ่ไปฮอดเฮ็ดงานค่ะ
ฮะ
ลางานต่ออีกมื้อหนึ่ง
สวัสดีครับ โอ้เออตอนนี้นะครับ โอ้ลำเพื่อน YouTube ช่องไม่ลำเพื่อนเนี่ยค่ะ ช่องหยังก็เอาเปิดมึงดูอยูเพจปกติเพิ่นมีแต่เพจครับ
ใช่ใช่
น้องลำน้องลำเพลิน แฟนเพจ
น้องลำเพลินลำแพนพูดน่ะ
อะไรนะ
อืมอืมอืม
มาฝากช่องตัวเองหน่อย
อ่ะอ่ะอืมเอาเฮ้
โอ้
ย
เจ็บมือ
ฝากอะไร
เอาถ่ายให้นางแหน่เว้าบ่เป็น
อ่ะฝากคุณลำเพลินอะไร
บอกว่าเป็นกระไห้เอาตั่ว
นี
เอา
ลำเพลินลำเพลินแฟมิลี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
คือว่าดีแท้ ลำเพลิน
เอาลำเพลินมาฝากช่องตัวเอง
มาฝากช่อง
ช่วงเพิ่งเพิ่นบ่ได้มางานเพิ่นก็สิเคลื่อนไหวอยู่บ้าน
ที่ช่องอาเดียวด้วย
อันนั้นอันนี้ไปอันนี้ไปงานตอนนี้พันแปดแล้วครับเปิดเมื่อวานนี่
เอาป๊าป๊าจับหน่อย
เกิดหมู่บ้าน
ว้าวพันแปดร้อย
ลำเพลิน
ติดตาม
ลำเพลินมาฝากช่อง มาฝากช่องตัวเองกับอาเดียวก่อนเร็วๆ
นั่นดี
ช่องอะไร
เอาจะไม่มีเลยพี่แป๋วแม่ครัว
ช่องอะไร
ลำเพลิน Official
ลำเพลินลำเพลินอะไร
เออ
ลำเพลินแฟมิลี่ไหนไหน ช่องน้องลำเพลินอยู่ไหน เอามาให้
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามหน่อยไหน ช่องลำเพลินอยู่ไหน เอามาก่อน
โอ้ฝากพี่น้องนะครับ
เอามือออกเอออันนี้ไง
ลำเพลินลำเพลินแฟมิ
ไหนไหนจับไว้ดีดิ อันนี้คือของน้องลำเพลินนะคะ ฝากกดติดตาม
นั่งแบบว่าเอา
ฝากกด sub ตะไคร้ให้อีหลานำด้วยเนี่ย น้องลำเพลินลำแพนแฟมิล
ขออนุญาตนั่งกินทุเรียน
ี่
ยอดติดตามพันแปดแล้ว
ฝากพ่อนนท์หน่อย
ปาด
ไม่คือแบบ
ปาดตั้งเป็นเปิดเมื่อวาน
เต็มที่ไปเลย เบิ้งอันนี้
ปาดวันนี้ปาดวันนี้
เปิดเมื่อวาน
ครับ
เกิดเมื่อวาน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง
หนามไหมแหนมคมเถอะวะ
อัน ผู้ปอกผู้ปอกกับว่ากินข้าว
อะไร
ว่ากินเขาวเห็นบักทุเรียนเลยอยากบาดงงมาก
เอาเร็วๆมันสูง เดี๋ยวมันจะตก
ทุเรียนแบบไปซื้อได้งามมากเลยอะ
บ่ได้เช้าเลยดิ
อยู่ตรงนี้
แล้วซื้อมาว่ามันเป็นเจ็ดแปดพันบาทคุณวะ
อร่อยเด้อ
เนี่ย
เนาะพี่ว่าหลายอยู่เด้บ่แม่นเป็นหมื่นพุ่นเลยจ้ะ
ป้าด
เป็นหมื่นคุณเด้
คือ
หาหน่วยไหมแล้วมันมีแต่หน่วยใหญ่ๆอู้อันนี้สุกหลายแล้ว
นี่บักทุเรียนไหม อันนี้ก็ไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือกินเล่นๆ
อ่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ กินเล่นๆ
อันนี้กินเล่น
ซอก็กินเล่น
เปิดตู้เย็น
ๆไม่
อันนี้ก็
มา
ๆอาเดี่ยวก็กิน
กินเล่นๆ diet
เพราะมีแต่มีแต่ลูกใหญ่ๆไง
เล่น
ในตู้เย็นบ่มีขาดบ่ค่อยชอบ
เจ็ดแปดพันน่ะ
diet diet
ๆบ่กินข้าวจักเทื่อสองคนนี่ อันนี้ก็ไม่กินข้าวค่ะ แต่กินเล่นๆอันนี้ก็ไม่กินข้าวค่ะ
อืมเสียงโทรศัพท์ไป อิหยังเกาะโซ่ไปกินข้าวมาสองวันแล้วว่าติ
อืมเจ้าไปกินข้าวมาสองมื้อบักทุเรียน
เป็นนางกินทุเรียนอยู่หากิโลพุ่นนะเจ๊
เอาคุณพี่กินลงไป
โพด ป๊าด
เอาพี่น้ำมา
เบิ่งเพิ่นบริการกันเด้อเบิ่งเพิ่นบริการกันนะ
แกะเลย
กทมวันที่เท่าใดก็ยี่สิบเท่าใดวะ
อุ๋งอิงมาแม่อุ๋งอิง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบ่
มาเร็วลูก
ทุเรียนลูกมาเร็ว
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบใด
ยี่สิบห้า
มาเลยค่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้พี่น้องรอโดนเติบอยู่นี่เนาะอีกเกือบสองอาทิตย์พุ่นนี้เนี่ย
แม่นแม่น
อะไร
โอเคลูกน้ำ
กะเพราพร้อมแล้วค่ะเฮ็ดไอ้พร้อม
พี่น้ำ มื้อนี้ก็อยู่ต่ออีกติ
บ่ค่ะสิกลับมื้อแรก
โอ้พี่น้ำกลับอยู่
อืม
มันเด็กน้อย
โอ้
แม่ค่ะ
นั่งฟังอยู่
ช่องสาวน้อยเพชรเพลงกำลังไล่สดด้วยเนี่ย
ไปขายของตัว เอาโอเคครับ
แกะใส่จาน
แอดลวง แอดคำลวง
พ่อเอกไม่แบบพ่อเอก
เดี๋ยวสิเดินทางไปวัดก่อนสิไปงานครับ
แม่คนละลูกกัน แม่ลองชิม
มาชิมด้วยนี่จ้ะ
ช่องอะไรอะ ช่องแม่น้ำเหรอ
พวกน่ะแม่บ้านเพิ่นสิเมียได้ตำหุ่งเรียบร้อย
เอาไหม
ตำหุ่งมื้อนั้นแซ่บ
ปาดอันนี้ก็บ่มักเด้อนี่
อ้าว
อันนี้
สุดยอดเลยมาพี่
ละมุน
ผมก็มากินปีกมันนะ
น้อย
เอา
นี่ลูกน้ำ
ให้ลำเพลินกินด้วยหน่อยดิ
เดี๋ยวพาไปเมียนครับ
ลำเพลินก็ชอบเด้
เอาฝากน้ำ
ลำเพลินก็ชอบเด้
อืมอันนี้แซ่บว่ะ
บ้า
บ้า ปาดอาชีพเสริมเด้นี่
อันไหนอร่อย
เอาบ่แมันเกินอัตราแล้วติ
หา
อันไหนที่มันกรอบๆ
หานาที
ติ
อันนี้คืออาชีพเสริมของ
ไม่บีอ่ะทวงเลย
ผู้จัดการ
เอาเลยจ้ะ
ไม่เดี๋ยวอันไหนที่มันกรอบๆอืมเอาอันนี้มันเละเด้
นี่ไง หวานพอดี
แม่นว่าอันนี้มันคือเป็น
แม่มาอยู่นี่
ยุบลายแท้
อืม
ไม่เละค่ะแม่
อ๋อค่ะให้โอกาสเลย
อืม
อร่อยอยู่ค่ะแม่
เนี่ยอันนี้น่าจะนี้นี่เนี่ยอันนี้
กินเลยค่ะแม่ เอิ่นกันดีดี
เออเนี่ย
แม่ชิมดู
สองสองคนนี่คือคือเหรอ
เออแล้วบอกคือคือดอก
สอง
เอาให้ลำเพลินกินด้วยหน่อยไหมบีลำเพลินก็นางก็ชอบเด้
แม่ชิมแม่แม่ชิม
เมนเมน
คือปอกงามแท้
แม่ชิม
อืมปอกน้ำขึ้นหนาเลย
ขออันแข็งๆนะ
ปอกสวย
ไอไอติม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 
โอ้ยน้อย
กดปุ่มข่าวเลยเนาะถ่ายรูปเนาะ
ถูกต้อง
แล้วแรงเด้นั่น แต่ว่ารอบดึกก็สิมีแหน่นางต้มมาม่าแม่นหยังอีกหมาค่ะหมาบ่แม่นแมว
เออ ตกใจมาก
มื้อนั้นหมาก็ตื่นง่วงง่วงก็ตื่นหมาแล่นต่ำคอกอยู่มื้อง่วงก็ตื่นหมา
เรียบร้อย เอาเหลืออีกครึ่งนาทีมาเดี๋ยวพี่สิเก็บให้เอาเธอไปปิดกล้องเธอโหลด ปิดคลิปเธอ
แม่เขาเก็บไว้ยังซ้ำ
เมื่อวานแม่
เอาลงก่อน
ตำหุ้งแม่รอบเด็กมาเดียวตำหุ้งตูแล้ว
มาพี่สิปาดให้ เอามันจะจบคลิปแล้วมา
หืมเป็นบ่
ไก่เราเฮ็ดให้มันแล้วตัว
เนี่ยมันก็สวย
อืม
เย็นมาก
ปาดลำเพื่อน
และ
คือกินไอติมแท้
อืม
อีหล่ะ
อันนี้ละมุนแต่ก็
แม่นแซ่บ
เหรอเดี๋ยวต้องรีบกินก่อนนะ
จ้ะ
อันนี้คือรสอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คืออันนี้คือรสอะไร
ว่า
แล้วกะทิ
รสมานิลา
อะไรนะ
เอาครับก่อน
แล้วกะทิ
แอะทุยทุย
อืม
หนูชอบรสกะทิมากเลยนะ
อื ม
มันอร่อยรสกะทิอ่ะ
อืมหนูชอบ
แล้วระวังมือเด้อ ระวังมือมะเดี่ยว
มันรีบเลยอุ๋งอิ๋งบ่กินติบักทุเรียนอิหยังอ่ะ สวยงาม
นี่
เอามาถ่ายรูปกับลูกสาวกับพ่อโจบ่อยู่หน้าบ้าน
หนูก็ยังไม่ได้ไปน้ำกันสักก่อน
เออไปน้ำกันซะก่อน
ไปน้ำกันสักก่อนเราไปน้ำกันนี่ล่ะไปน้ำกันพร้อมกันนี่ล่ะแล้วเอาพร้อมกัน
แต่บ่ขึ้นรถเจ้าของแล้วสิไปนั่งน้ำหัวพ่อแม่
ย่านนี้ หลังจากนี้ไปถวายปัจจัยอยู่วัดครับพี่น้องครับ